เอ้า งัวพ่อพันธุ์ครับ สูงใหญ่ ใหญ่ที่สุดในสนามมื้อนี้เลย โอ้ สูง 160 บวกครับ ใหญ่ยาว เปิดไว้ 70,000 ครับ โอ้ย เสียวขึ้นเมียละติฮั่นเนี่ย โอ้ เอามาโชว์ เอามาขายเดี๋ยวนี้
ขายมาขาย เอามาขาย ซื้อก็ซื้อ มาขายขาย
70,000
เดี๋ยวนี้เพราะว่ามื้อนี้ไม่ได้มาแล้วเนี่ย มันหายอยู่เลย
ครับ
เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่คะ
เปิดเจ็ดครับ เปิดเจ็ด แต่เท่าไหร่ 50,000 60,000 ก็ว่ากันไป
สายไหนครับนี่
ของอันดามันครับ
อ๋อ จักปีแล้ว
3 ปีกว่า เดี๋ยวคู่สองมันก่อน
โอ้ ใหญ่ครับ เบิ่งเอาเถาะ โอ้ หางติดอยู่ เบิ่งหน้าเพอเวอร์อยู่พุ่น ฮ้อง 70,000
30 40 แม่เหรอครับ
ครับ มาจากไสกันลุง โอ้ เอาฝากเบอร์โทรได้ฮะ เพิ่นอยากได้ เอาฝากเบอร์โทรก่อน
083
ว่า
083 643 8054
ห้อยหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย
ไป งัวบ่ทันได้ออกจากหลังนี่ล่ะ โอ้ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ครับ
ถอย ถอย
ถอยออกมาลูก
ถอย ถอย เขาถอยมาทางพี่เอ้ย
มันถืกกินงวดแม่นทางพุ่นเด้ เอาฝากเบอร์โทรไหม
083
083
463
463
4 5490
54 ก็
5409
5409
5409
โอ้ ใครสนใจครับ เป็นไดเอาเลี้ยง ใหญ่ขนาด ไข่หำบ่โอดต้นเลยพุ่น
เต็ม
ไข่หำก็ 15 โลตัวนี้
เอาเป็นตัวเนื้ออยู่เนี่ยหมดแล้ว ตัวอ้วน ตัวเมียอยู่แล้ว ตัวเมื่อ 4 ปี อันนี้ของอัน
สนใจตามเบอร์นั่นแหละครับ